ก็สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้ก็ สิให้ป๋าเหยาครับสานงาตุ้มครับ
<laughs> สวัสดีครับ
มือเซียนครับมือฉมังหรือสานงาตุ้ม
สารงาตุ่มเฮ็ดตุ่มไปขายเด้อพี่น้องมันสั่งมา
ดีครับ เฮ็ดง่าย
เดี๋ยวเฮ็ดงา ให้เขาก่อน
ครับนี่ตุ้มก็เฮ็ดแล้วล่ะครับนี่
คุ้มยังก็ใส่เรียบร้อยหมดละ
ให้เพิ่นสานงาก่อนนี่ เฮ็ดใส่หลังนี้แหละครับ นี่แหละอันนี้หลังนี้ก็เฮ็ดแล้วล่ะครับ อันนี้ฝีมือของป๋าครับโอ้เห็นงามนั่นคือนี่เข้าแท้แล้วครับ งามคัก นี่ ปลากดปลาขะแยงนี่บ่ เหลือครับนี่ เป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้อง เข้าแท้ละ มื้อนี้ก็สิให้พี่น้องมาเบิ่งวิธีเพิ่นสานงาครับ ครับตอนนี้ก็ ให้เพิ่นสานให้เบิ่งครับ นี่เอาเสือก สานเสือกหยังนี่
เสือกได้หล่อนหล่อนขาว
ในร่อนขาวนี่
เกี่ยว ผ่านมาสี่ก้อนหนึ่งครับ
บิด
นี่ก็เกี่ยวสองรอบครับ สี่ ยังมันสิอยู่ดีมันบ่สูด แล่นไปแล่นมา ขั้นแรกก็ต้อง ใส่จักสองพับ นี่ก่อนให้มันอย่าให้มัน ไม้ออก มันก็บ่ค่อยเห็นหุ่งไหนเด้อพี่น้องเฮ็ดยาก ตาบ่ดีแล้ว
ต้องเฮ็ดต้อง ตามัวตาฟางตามัวสิ แล้วก็ ที่จับที่หยัง ก็ยาก
มือก็เริ่มสั่นๆเซินๆทุกทีบแล้ว
แม่นบ่ได้ถอนบ่
อ๋อ ถอนหยัง
<laughs> มือสั่นบ่ได้ถอนติ
<laughs> มัน สานคัน นี่ก็สิ ถ่ายยิ่งยาวเลยก็บ่ได้หรอกครับพี่น้อง มัน ซ่า
ใช้เวลาโดนเนาะ
ใส่เวลาโดนแนวจังซี่หมู่นี่
คือว่าต้องเฮ็ดงานละเอียดเด้อนี่ครับ สานงาตุ้ม
ละเอียดแท้
เธอเด้สานงาบ่ถือบ่อยากเข้าเลย
โอ้
เลือกแห้งปลากด
ปลากดนี่ ยาก ถ้าสังเกตเบิ่งนะเวลาใส่คันเหยื่อมดแดงมุมนี้เนี่ย มันสำหรับปลากดแต่ว่ามัน คัน ง่ามันย่านหรือมันเค็งกัวเค็งหลายมันก็สิดุด เลาะปากง่านี่แหละมันบ่เข้าน่ะมันสิดุดเป็นหลุมเลาะปากง่าเลย ตัวนี้ก็ถือว่าง่ามันผิดสังเกตแล้ววันนี้ก็เฮาก็ต้องย่อนสายโยงง่าสักหน่อย คันมันตึงหลายมันก็ บ่เข้าอีกคือเก่ามันก็พอสังเกตเบิ่งแต่น้องปากตุ้มนี่เนี่ย มันสิดุดเป็นหลุมๆอยู่นี่ นั่นแสดงว่ามันสิบ่เข้าแล้ว มันก็ต้อง ดัดแปลงเอา ง่ามัน ง่าเข่งหรือง่าย่อน
คันบ่เข้าเฮาก็ต้อง แก้หาเอา
แก้เอาแล้ว
โยนแห้งกับบ่เข้า
โยนเกินหลายก็บ่
เข่งแห้งกับบ่เข้าอีก
ให้มัน ง่านอนหนึ่งเฮ้ยนอนสองนอนหนึ่งกูกลัวนี่กัน ธรรมดามันก็ ประมาณนอนสอง เกือบสองนั่นแหละ
ว่า ลังดีบ่ทันใส่คุ้มบ่แม่นใส่แล้วตัวนี้
ไผ
นี่
ได้ว่าหยังก็ว่าใส่แล้ว
ลืมข้าวไว้ ยังแต่บ่ทันได้มัด นับพระอโม
ง่านี่มันก็ต้องง่าละเอียด อ่อนเติบ ริ้วใหญ่อีกก็ หึกอีกง่านอกนี่
ง่าที่ดีน้อยๆบ่ เรา
เหลา
ริ้วมันน้อยๆเพียว
น้อยๆเอาไม้แก่ๆ
เพียว
เป๊ะเลยนี่ วัดเบิ่งง่าก่อน พอดีเลยครับ มันอยู่ช่วงล่างนี่แหละนี่
นี่ก็ วิธี สิเอาให้มันพอดีก็ต้องวัดจังซี่
ให้มันอยู่ช่วงล่างนี่เด้อ พี่น้อง
วัดจากใต้ขึ้นเทิง
วัดลวกกันจังซี่เลยนี่ โอเค วัดมามันอยู่จังซี่เลยนี่ ใส่ได้แล้ว ครับวันนี้ก็ยาสีให้มันอยู่ช่วงกลางจังซี่เด้อครับ คือคันอยู่ช่วงกลางจังซี่มันสิสอดมันสิ ยาม ป้าถือลม มันสิขัดง่ากันครับ ให้มันชิดๆมาภายในจักหน่อย ครับให้ป้ายง่ามันยาวๆกลัวฟังพี่ครับ นี่ป้ายง่าตัวนี้ให้มัน อยู่ ทำนี่ คัน อยู่ช่วงกลางสิบ่ได้ คือว่ายามมันป้ามันถือมันสิง่ามันสิมาสอดขัดกันไว้ ให้มันมาอยู่ ในเติบจังซี่นะครับนี่ให้ป้ายง่ามันยาวกว่าฟังพี่ นี่ตำนี้ครับ ประมาณส่ำนี้แหละ โอ้มันบ่เห็นเลย
สานงากันแล้วล่ะครับ แล้ว
อย่าให้มันเสมอกันมาเลยนะครับให้มันบ้านป้ายจังน้อยๆนี่มันสิเซ่ขึ้น ครับ ป้ายมันสิเซ่ขึ้นจังซี่ครับนี่ ป้ายเอาเถอะ ฝั่งนี้กับฝั่งป้ายมันนี่มันสิ ยื่นขึ้น ทึ่งจังน้อยป้ายมันขึ้น ถึงป้ามันสิเข้า คันมันสิเสมอกันจังซี่มันก็ เข้ามันบ่ค่อยอยากเข้าดอกให้มันดึงขึ้น ปลายมันกว้างกว่านิดเดียว สู้เจ้ สู้ตรองตะบาน ตึงตะเกะ เคยกล้านี่ครับโอ้
ครับต้นนี้ก็ ใส่งาตุ่ม ก็แล้วล่ะครับ ฝีมือของป๋ายาวบ้านทุ่งเลยนะครับ อ่อนๆ ปลาที่เข้าดีอยู่
เข้าแท้แหละ
พี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามนำแน่นะครับ
ให้เบิ่งหน้านำแน่ <laughs> อีสานบ้านโนนลืม
โอ้อยู่นำกันมาตั้งดนแล้วยังลืมเนาะ
ว่ามันก็ ยังว่าสมองมันบ่รั่วไหลแล้วเดี๋ยวนี้นะ <laughs> เอาสู่เฮ็ดไป พี่น้องไล่สั่งไล่นี่แล้วก็ เฮ็ดให้ เพิ่นไป ครับเขาแท้แล้วครับนี่เบิ่งตรงแรงตรงแรงปานนี้ล่ะ แน่นอน นี่ตัวนี้ก็ สมบูรณ์แบบคือกันนี่
ครับตอนนี้ก็ ลูกค้าเพิ่นมาแต่ไกลครับมาศรีสะเกษนะครับเพิ่นมารับมาซื้อตุ่มครับตุ่มปลากด ตุ่มปลากดมาสองหลังครับนี่เพิ่นมาใกล้แล้ว
เอาไปลองเบิ่ง
ศรีสะเกษเพิ่นเด้อครับ
มาจะสีเกียรติมาเอาไปลองเบิ่ง
นี่ลองเบิ่งครับ
หาสุกมัน
นี่
ก็สิมาเอาใหม่
นี่ครับโอ้เขาเรื่องงามอยู่
ไป
ครับ
ครับ
ไปลาคุณตาได้บ่
ครับครับครับสวัสดีครับครับ นี่คนละหลังเลยมัน
ครับคนละหลัง อย่ามาอุดหนุนใหม่
ครับไปลองเบิ่ง ขอให้มันๆเด้อ
ครับโชคดีครับ
<coughs> นายก็โทรมาบอกแน่คันถึก <laughs>